ลัคนาราศีพิจิก พิจิกมาแล้วครับดวงชะตาของคุณในนะครับช่วงกลางปี 2566 นะครับจากเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนกันยายน จะเป็นอย่างไรผมรู้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกรอสิ่งนี้อยู่ หลายสิ่งหลายอย่างที่ดำเนินมานะครับตั้งแต่ช่วงต้นปี 2566 มาจนถึงช่วงกลาง เกือบกลางเดือนกลางปี 2566 นั้น พิจิกนั้นนะครับมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของงานค่อนข้างจะเยอะ บางครั้งเป็นการแก้ไขในเรื่องของงานที่ทำให้คุณเองนั้นสำเร็จได้บ้าง สำเร็จครึ่งๆกลางๆบ้าง แต่ในสุดท้ายท้ายสุดแล้วถ้าเราหยิบยกสิ่งเหล่านี้มาพยากรณ์โดยอ้างอิงจากดวงดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสดาวราหู ที่ไปอยู่ในเรือนอริแล้วไปได้ตำแหน่งราชาโชคกับเทวีโชคไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์นะครับที่อยู่ในเรือนพันธุนะครับในเรือนครอบครัว บ้านช่องเล็งไปยังเรือนการงานนะครับล้วนแล้วแต่บอกนัยยะสำคัญให้กับซินแสหมิงนำมาสื่อสารต่อสำหรับ FC ทุกท่านว่า คุณนะครับจะยังคงเป็นลัคนาราศีพิจิกที่ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของการงานอยู่ตลอด แต่งานของคุณนั้นนะครับโดยเฉพาะช่วงเดือนสิงหาไปแล้วงานดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตราธิบดีและไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่สมพลดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนคู่ครองแล้วก็ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภและเจ้าเรือนมรณะไอ้ดาว6สีเอียวตรงนี้แหละครับที่ไปลอยกลางฟ้าในชะตาของคุณนั้น ส่งผลให้ชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างมากในเรื่องของการงาน นะครับหลายคนจะมีอาชีพที่2อาชีพที่3หลายคนนะครับอาจจะได้รับการสนับสนุนผลักดันให้ชะตาชีวิตมีความก้าวหน้าไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง หลายคนหาเงินหาทองได้ง่ายขึ้นและอีกหลายๆคนหลายโปรเจกต์ที่คุณทำนั้นเข้าเป้า นะครับ make money ให้กับตัวคุณเองได้ไม่น้อย แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกอีกเช่นกันนะครับที่มีโอกาสจะขยับเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานขอให้คุณตั้งใจนะครับผมเชื่อว่าดาวที่เป็นราชาโชคกับเป็นเทวีโชคนั้นถึงแม้ว่าไปอยู่ในเรือนอริแต่ก็เป็นดาวที่ได้ตำแหน่งในทางที่ดี อริในที่นี้ก็หมายถึงการแก้ปัญหาละครับขอให้คุณได้รู้ว่าคุณจะค่อยๆทำหลายสิ่งหลายอย่าง ให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยความสามารถของชาวลัคนาราศีพิจิกเองเป็นทุนเดิม ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยแล้วก็ไปอยู่ในเรือนอริเป็นราชาโชคเงินที่ได้มาอาจต้องเอาไปใช้หนี้นะครับหลายคนเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกมีหนี้หลายอย่าง แล้วรอการแก้ไขตัวของคุณเองนั้นก็แก้ไปแล้วบางส่วนบ้างแก้ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่สุดท้ายแล้วในช่วงเดือนมิถุนาจนถึงกันยายนนั้นเงินที่ได้มาอาจจะต้องเอาไปใช้หนี้แต่เป็นการใช้หนี้ที่คุณเองนั้นมีความรู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจขึ้น ฉะนั้นการที่คุณจะได้เข้าไปทำงานที่2หรือโปรเจกต์ที่2น่าจะทำความสำเร็จมาให้คุณในเรื่องการเงินได้ไม่น้อยแต่ก็ขอให้อย่าเอาเงินไปสุรุ่ยสุร่ายนะครับอยากจะให้เอาเงินไปใช้หนี้ก่อนหลายคนเป็นหนี้บุคคลหลายคนเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายคนมีหนี้ที่ต้องสะสางก็นี่แหละครับในช่วงจังหวะมิถุนายนถึงกันยายนตรงนี้ ภาพรวมๆเนี่ยผมพยากรณ์ว่าคุณจะรู้สึกเบาใจและคลี่คลายในเรื่องของหนี้สินไปได้ไม่มากก็น้อยคุณจะมีความรู้สึกมั่นใจในเรื่องการดำเนินชีวิตมากขึ้นว่าหนี้สินจะไม่นำปัญหาจุกจิกอะไรมาให้คุณอีกคุณจะจัดการมันด้วยความสามารถของคุณที่อยู่บนบริบทของคุณที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินได้ตรงจุดนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก นะ ผมอธิบายให้ฟังชัดๆแบบนี้ครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคุณจะมีปัญหาจุกจิกเรื่องความรักคู่ครองอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้ว คุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นความรักก็ยังจะดำเนินไปได้ในทิศทางของมันดีบ้างไม่ดีบ้างตามคุณสมบัติของดาวคือจริงๆเนี่ยดาวมฤตยูมันไปอยู่ในเรือนคู่ครองเนี่ยมันก็จุกจิกพอสมควร นะครับแต่ชาวพิจิกก็เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกที่นะครับยังมีดาวหลายดวงที่เอื้อประโยชน์ให้คุณเอาเป็นว่าถ้าคุณมีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์จะดีไม่ดีบ้างคุณก็จะพยายามทู่ซีประคับประคองไปให้มันไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนคนที่ยังโสดนะครับดูให้ดีก็แล้วกันมันมีทั้งคนดีคนเลวคนที่ดีครึ่งๆกลางๆคนที่ดูแล้ว status ไม่ชัดเจนคนที่ดูแล้วไม่รู้ว่าคนนี้มายังไงเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีพิจิกก็ขอให้ดูให้ดีแยกแยะให้ดีว่าจะคบกับใครหรือคนคนนี้เข้ามาอย่างไร มันเป็นช่วงมิถุนาถึงกันยาที่คุณเองนั้นบางอย่างใช้ประสบการณ์เก่าๆดูก็ดูไม่ออกครับว่าคนนี้มันมาไม้ไหนแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่านะครับถ้าไม่นับเอาเรื่องความรักมาจุกจิกใจมากนักนะครับไปเมคมันนี่ไปใช้หนี้ก่อนผมว่าดีที่สุด ผมเชื่อว่าชาวลัคนาพิจิกหลายๆคนที่ผ่านมาประสบปัญหาเรื่องเงินไม่น้อย นะครับแต่ด้วยดาวที่โคจรแบบนี้ผมเชื่อว่าปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลายลงไปและเอาเรื่องความรักเป็นเรื่องรองนะขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ